ช้อปปิ้ง Outlet แบบจุกๆนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการกลับไทยนะทุกคน ตอนนี้เจอครีมถูกมากทุกคนคิวอันตัวนี้ดีมากนะทุกคน ราคาที่นี่อยู่แค่แบบ ห้าสิบสอง เหรียญทุกคน กรุงเทพอ่ะจะอยู่ พันเก้าร้อย จ้ะ ทุกคนอยากจะกรี๊ดว่าเราแบบซื้อของเยอะมากเลยนะ นี่จ้ะ ล่าสุดก็คือซื้อกระเป๋าแล้วนะคะ เพราะว่าช็อปเยอะเกินไปนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ คลิปนี้จะพาไปช้อปปิ้ง Outlet แบบจุกๆนะคะ เสื้อผ้าราคาถูก เครื่องสำอางราคาถูก แล้วก็ไปดูวิธีการกลับไทยนะทุกคน เพราะว่าการกลับเข้าไทยอ่ะค่อนข้างยุ่งยากมากเลยนะคะ คลิปนี้จะถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนช้อปปิ้งของฝากให้เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องจนถึงการกลับเข้าไทยเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราอยู่กันที่ลอสแอนเจลิสค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเราขับรถมาจากซานฟรานซิสโก หก ชั่วโมงนะคะ แต่เริ่มแรกอะเราจะพาเพื่อนๆชมห้องเราก่อนนะคะ ว่าอยู่เป็นแบบห้องสวยมากๆ อยากจะโชว์จริงๆนะคะอ่ะไปดูห้องกันจ้า เข้าห้องมานะคะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องแท็บนะคะ นี่นอนกับคุณนุ่นนบลักษ์นะคะ ห้องน้ำก็แบบเก๋ๆเบาๆ มีอ่าง ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องพี่วินนะคะ อันเนี้ยไม่มีประตูนะจ๊ะ มันเป็นม่านทุกคน เพราะฉะนั้นสาวๆบุกมาได้เลย แล้วก็จะมีครัวนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเมื่อกี้ของเราเอามาจากบ้านที่ซานฟรานนะ มันก็จะรกๆหน่อยเนาะ ครัวก็จะติดกับห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นที่นี่กว้างมาก ดูแบบน่าอยู่น่านอนมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดทำอะไรก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนเย็นๆค่ะ ฮัลโหล good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ตื่นแล้วนะคะ เราก็มาเดินเล่นกันเพราะว่าแท็บไปเช็คการตรวจโควิดก่อนที่จะกลับเมืองไทยนะคะ ได้ทำการจองเรียบร้อยในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าตอนนี้เรามาเดินอะไรกันอยู่ค่ะ นี่ Xbox Plaza นะคะ แล้วอยู่ติดกับ Microsoft เนาะ ที่ แอล เอ แต่ก่อนนะมันเป็นโนเกียนะ ถ้าจำไม่ผิดตอนเด็กๆที่มาตามกาลเวลาโนเกียเลือนหาย Microsoft มาแทนที่ เมื่อกี้นะคะก็คือเดินรอบๆตรงนั้นแล้วก็หาร้านอาหารไม่มีจ้ะเราเลยจะเดินไปห้างกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันนิดๆหน่อยๆเนาะก็อาจจะซื้อกลับบ้านเป็นของฝาก ตอนนี้นะคะเรามาที่ Nordstrom Rack นะคะเราก็มาซื้อเสื้อผ้านิดหน่อยนะคะ ซื้อนี่ให้คุณโอ๊คนะคะ แล้วก็นี่ก็ให้คุณโอ๊คนะคะแล้วนี่เจอครีมถูกมากทุกคนคิวอันตัวนี้ดีมากนะทุกคน Ultra Facial Cream นะคะ มันช่วยเรื่อง lifting แล้วก็เรื่องแบบความชุ่มชื้นเนาะดินสอเขียนปาก Charlotte Tilbury ยี่สิบสอง เหรียญทุกคน หกร้อยกว่าบาท อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสอง เหรียญก็ หกร้อยกว่าบาท ก็คือเหมือนแบบใช้ช่วงกักตัวตอนกลับไทยเนาะอืมเมื่อกี้เข้า Nordstrom ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้มา Sephora ค่ะ อีกแล้วนะคะ Sephora เนื่องจากเราจะมาดูครีมอย่างเงี้ยเนาะลองดูว่าตัวไหนที่มันถูกกว่าที่ไทย แล้วเราก็จะได้ซื้อกลับไทย ถ้าเกิดมันราคาเท่าที่ไทยก็คงไม่ซื้อเพราะมันหนัก โดนอีกแล้วมา Sephora ก็ซื้ออีกแล้วนะคะ นี่ทับซื้อเป็นตัวที่ใช้ประจำนะคะ twenty-four Wear Radiant Perfect Foundation นะคะ รุ่นเป็น Forever Glow นะคะ ราคาที่นี่อยู่แค่แบบ ห้าสิบสอง เหรียญทุกคน ก็เทียบกับเงินไทยประมาณ พันห้าร้อย นิดๆ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ที่กรุงเทพอ่ะ จะอยู่ พันเก้าร้อย จ้ะ เออ อ่ามาแล้วนะคะ พี่วินก็ได้ของแบบเต็มถุงเลยจ้า เยอะมากนะคะ กลับมาถึงบ้านนะคะ เราก็ทำการตรวจโควิดนี่ทุกคนยังรอดนะจ๊ะ เที่ยวขนาดนี้ยังรอดไม่ติดนะคะ คนเขาก็สั่งอาหารกันมากินด้วยนะคะ ก็เป็นอาหารไทยใช่ไหมคุณนุ่น
Yeah.
ไหนดูซิคุณนุ่นกินอะไรวันนี้
เป็นกระเทยก็ต้องกินยำกินยำ
โอ้ my god หน้าตาแบบดีมาก
ยำกินยำสิอร่อยมากสับ
แล้วพี่วินนะคะก็กินนี่ค่ะ ผัดกะเพราเนื้อเป็นไงอร่อยไหมสับอีกคนนึงไหม นี่ได้มาแล้วค่ะกลับบ้านกันละ ตังค์หมด กลับมาบ้านก็คืออาบน้ำสระผมนะคะ แล้วก็กินมาม่าจ้า ส่วนของคุณนบนะคะ นางทำแซลมอนดองค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกแล้ว เลิศมาก อ่า เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้นะคะ เป็นคลิปที่ทุกคนอยากจะรู้มากว่าการกลับเข้าไทยอ่ะ มันต้องมีกระบวนการอะไรบ้างนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราก็ต้องไปลงทะเบียนขอ ซี โอ อี ก่อนนะทุกคน ซึ่งจะอยู่ในเว็บไซต์นี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลงให้เพราะจำไม่ได้นะคะ คือแท็บอาจจะไปกักตัวที่ภูเก็ตไงทุกคน มันก็ต้องใช้ชบา ไอ ดี ก็คือการจองโรงแรม
ก็คือดอกชบา
ใช่การจองโรงแรมแล้วก็รหัสจ่ายเงินอะไรพวกนี้ก็คือเป็นใบจองที่เขาออกมาให้จากโรงแรมนะคะ
อืม
ตั๋วเครื่องบินมีใบฉีดวัคซีนอะครบแล้วสองเข็มเป็นเวลา สิบสี่ วันนะทุกคน ก็คือเอกสารพวกนี้ก็ต้องเข้าไปกรอกนู่นกรอกนี่กรอกนั่นเนาะ แล้วนอกจากนั้นน่ะเรายังจะต้องมีประกันภัยค่ะ cover ถึงแบบแสนดอลลาร์นะหนึ่งแสนดอลลาร์ก็ประมาณสามล้านห้าเนาะ ก็คือแท็บอะทำประกันกับบริษัทบริษัทหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งมีวงเงินที่แบบพอ แท็บก็เลยไม่ต้องซื้อประกันเพิ่มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตรวจโควิดก่อนวันนี้แท็บจะไปตรวจโควิดเนาะ แล้วคลิปนี้ก็จะเป็นการเดินทาง เป็นการพูดนิดๆหน่อยๆชิลๆ แต่ว่าอัดแน่นด้วยความรู้แน่นอน โอเค ไปละจ้า นี่นะคะ เรามาตรวจที่ร้านนี้เป็นร้านโรเบอร์สันนะคะ เออ ถึงแล้วเราก็จะต้องกรอกใบนี้นะคะ แล้ว result อ่ะก็จะออกมาภายในเย็นนี้ค่ะ ทุกคนตื่นเต้นมากจะได้กลับไหม ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็ได้กรอกเสร็จแล้วแล้วรอเขามาทำการตรวจให้เราเนาะก็คือคนที่มาตรวจให้รอด้านหน้านะคะ เออเขาไม่ให้เราเข้าเพราะเขากลัวเราติด <laughs> ตอนนี้คืออย่างบางสายการบินนะทุกคนต้องเข้าใจว่ากฎเขาก็เปลี่ยนไปเนาะตอนนี้สิงคโปร์แอร์ไลน์รับผลไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะทุกคน ตอนแรกที่มาเขายังรับอยู่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเมื่อเดือนกว่าและเราก็จะต้องมาตรวจแบบก่อนวันบิน คือพรุ่งนี้ถ้าบิน วันนี้แท็บก็เลยต้องตรวจนะคะ และผลจะได้ตอนเย็นประมาณหนึ่งทุ่ม ซึ่งราคาในการตรวจนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ หรือเป็นเงินไทยก็ประมาณแบบแพงอะแต่ก็ต้องตรวจไม่งั้นก็กลับไทยไม่ได้เนาะโอเค
ห้าพัน
เดี๋ยวตรวจกันนะครับ เรียบร้อย พยาบาลมือเบามาก แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งผลมาให้เราตอนเย็นทางอีเมลค่ะ หลังจากนี้ถ้าจะไป Universal Studio นะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปเต็มนะคะ ก็ดูได้ อาจจะก่อนหรือหลังเนี่ย ลอง search ดูนะคะ <laughs> หลังจากที่ไป Universal เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากินข้าวกันที่นี่ค่ะ Love to Eat นะคะ ร้านนี้นะคะก็คือได้มิชลิน สองพันสิบเก้า นะทุกคนแท็บมากินแล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วย เออ เมนูก็จะมีแบบขนมจีนน้ำยากะทิปูนะคะ นี่สูตรภูเก็ตเลยด้วย ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ คืออยากกินอะไรก็มีที่สำคัญมีกะเพราหมูกรอบที่อยากกินด้วยนะคะ เออ ซึ่งหายากมากในอเมริกาเนาะมาแล้วนะคะ เสือร้องไห้น่ากินมาก Oh my god เสือร้องไห้นะคะ ก็คืออร่อยมาก แล้วน้ำจิ้มแจ่วเขาแบบเหมือนที่ไทยอะ แจ่วจะออกหวานๆหน่อยแต่ดีมาก กะเพราหมูกรอบที่รอคอยของเรานะคะ แล้วก็นี่ก็คือกะเพราหมูสับของพี่วินนะคะ พร้อมกินมากเลยไหมพี่วิน
อร่อย
พี่พีทพร้อม
อร่อย แค่เห็นก็แบบ
เลิศ
กรึบเลยอ่ะ
ลองหมูกรอบหนึ่งคำ
เลยอร่อยแน่นอน
อื ม
แย่งที่กินนะทุกคนกะเพราก็คือแย่งที่กิน
อืม และจานที่เซอร์ไพรส์มากนะคะ ก็คือนี่จ้าขนมจีนน้ำยาปูทุกคน อันเนี้ยก็คือสูตรภูเก็ตด้วยนะเขาเขียนไว้ ต้องมีทุกมื้อเลยนะจ๊ะอันเนี้ย
ปูแบบเป็นตัวทุกคนดู
อืม
หืมร้อน
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราไปไหนอาจจะไปเที่ยวกลางคืนนิดๆหน่อยๆก่อนกลับเมืองไทยพรุ่งนี้นะจ๊ะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็ไม่เช้าตื่นเที่ยงค่ะ เนื่องจากเมื่อคืนเราก็ได้ไปแบบ adventure กันเล็กน้อยนะทุกคน แล้วเราก็เตรียมตัวจะกลับไทยโดยที่จริงๆแล้วอะ flight มันอยู่ที่ห้าทุ่มใช่ไหมคะแท็บก็เลยจองห้องอีกหนึ่งคืน <laughs> เพื่อที่จะอยู่จนถึงแบบทุ่มสองทุ่มแล้วค่อย check out นะ แต่ห้องที่นี่คือราคาดีไม่แพงนะคะ มาอันนี้ก็คืออาหารเที่ยงก่อนขึ้นเครื่องนะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ถึง airport แล้วหรือไม่อาจจะแบบให้ดูการเก็บกระเป๋านิดๆหน่อยๆเนาะเออ ถึงแล้วนะคะ สนามบินตอนนี้ก็คือกระเป๋าเราเยอะมากมีทั้งหมดหกใบนะสองคนยุ่งมากใช่ไหมพี่วินวันเนี้ย นี่นะคะมาถึงสิงคโปร์เขาก็จะ transit ไปเมืองไทยเขาก็ให้เดินตามกันเป็นแถวๆอย่างนี้ทุกคน ซึ่งที่นี่นะคะ พอมาถึงปุ๊บเขาก็จะผูกสายสีเขียวให้นะคะ ที่ข้อมือก็คือเหมือนว่า เออคนนี้ transit นะอะไรอย่างนี้ ตอนนี้นะคะ คือ flight delay ยี่สิบ นาทีทุกคน ตอนแรกตกใจนึกว่า delay แบบชั่วโมงหนึ่งนะ ซึ่งในนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ duty free ขนมอะไรที่จะต้องซื้อไปฝากคนอ่ะ ก็ไม่มีนะกะจะมาซื้อตรงเนี้ย ซื้อช็อกโกแลตให้น้องบิ๊กน้องปั่นด้วย เพราะน้องบิ๊กน้องปั่นชอบกินแล้วก็จะฝากคุณแอม เพราะว่าคุณแอมก็น่าจะชอบช็อกโกแลต แต่ว่าไม่มีขายค่ะ ดูความ strict ของที่นี่นะคะ ก็คือห่อทุกอย่างไม่มี duty free ไม่มีของให้ช็อปนะคะอด ตอนนี้นะคะก็คือถึงขั้นตอนเช็คเอกสารนะทุกคน เอกสารที่เราต้องมีมี ซี โอ อี นะคะ ประกันครอบคลุมในวงเงิน หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีใบตรวจโควิดใช่ไหมแล้วก็มีใบตอเจ็ดหรือใบตออะไรเนี่ยแหละ ที่เป็นคล้ายๆ questionnaire นะคะ แล้วก็จะมีชา plus นะคะ เอกสารการจองโรงแรมพร้อมใบเสร็จเนาะ นี่นะคะ เอกสารนะคะก็จะมีพาสปอร์ตนะคะ vaccination record card นะคะที่ได้มาจากอเมริกาเนาะแล้วก็จะมีใบตอแปดค่ะ ใบตอหกนะคะ อันนี้จะเป็นใบ ซี โอ อี อันนี้จะเป็นใบประกันนะคะ อันนี้จะเป็นใบจองตรวจโควิดทั้ง สาม ครั้งตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราต้องอัปโหลดหมอชนะ แล้วก็จะได้ คิว อาร์ code มา แล้วพี่ๆพนักงานเขาก็จะช่วยแบบสแกน แล้วก็ตรวจข้อมูลเอกสารเราอีกทีหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวไป stage ต่อไปจ้า โอเค หลังจากที่เราทำหมอพร้อมเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะต้องผ่านตรงตรวจเอกสารอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาก็จะตรวจบัตรวัคซีนเรา เราก็จะเดินผ่านมาที่เจ้าหน้าที่เป็นเหมือน immigration นะคะ เขาก็จะเช็คเอกสารอีกทีนึงแล้วเขาก็เขียนใบเล็ก ๆ แล้วเราก็เดินเข้าตมได้เลยค่ะ ก็เดินเข้ามาปั๊มลายนิ้วมือเสร็จปุ๊บก็มากระเป๋าได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวออกไปอ่ะน่าจะต้อง swab ก่อนหนึ่งที ทริปนี้ก็คือ swab จนจมูกพังแล้วหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวไป swab กันค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือลงทะเบียนเตรียมเพื่อจะ swab ข้างนอกตรงนู้นเนาะ เออ นี่จ้า swab อย่างนี้นะจ๊ะ เป็นรถตู้เหมือนรถตู้ขายขนมเลยนะคะ หลังจากเราตรวจโควิดแล้วนะคะ ก็จะต้องเดินออกมาเนาะแล้วก็พี่ๆคนขับรถเขาก็จะรอเราอยู่ข้างหน้าเลย ซึ่งทริปนี้นะคะ แทบพักอยู่ที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวนะทุกคนเดี๋ยวจะมีคลิปเปิดห้องกักตัว สิบสี่ วันของแทบอีกนะ คือตอนนี้รอแค่เรากลับโรงแรมนะคะ แล้วเราก็รอผลผลตรวจโควิดเนี่ยจะออกประมาณ ห้า ชั่วโมงเนาะห้าชั่วโมงเนี่ยแทบก็ต้องอยู่ในห้องห้ามออกไปไหนนะคะ ตรวจออกปุ๊บก็ออกได้เลยจ้าโอเคเดี๋ยวขอตัวไปโรงแรมก่อนนะคะ แต่คลิปนี้ไม่ได้จะเป็นคลิปเปิดห้องให้ดูนะคะ ต้องดูคลิปหน้าจ้า ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ พอออกจากรถมาเนี่ยเราก็เช็คอินแล้วเราก็เข้าห้องเลย ซึ่งการเดินทางเข้าไทยไม่ยากเท่าไหร่เลยทุกคนอาจจะสับสนนิดนึงเพราะยอมรับเลยว่าตัวเองอ่ะกรอก ซี โอ อี ประมาณ สาม รอบ สี่ รอบ พี่วินก็เหมือนกันกรอก ซี โอ อี ประมาณ สามสี่ รอบ ซึ่งทางสถานทูตเนี่ยก็คือน่ารักคือไม่ได้มีเส้นกับทางสถานทูตเลยแต่เวลาโทรไปถามเขาอะรับเร็วมากสถานทูตก็คือทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนาะทุกคน เวลาส่งแบบข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยไปปุ๊บสถานทูตจะส่งตอบกลับมาทันทีเลยทางอีเมลนะ ก็คือรวดเร็วว่องไวไม่ต้องห่วงว่าเราจะตกเครื่องเนาะประกันที่ไทยนะคะ ตอนกลับมาเข้า sandbox อะทุกคนสามารถเช็คได้ว่าประกันที่ตัวเองอะเคยทำมาแล้วหรือทำอยู่อะมันครอบคลุมโควิดในไทยเนี่ยเกิน สาม ล้านบาทไหม เพราะว่าเขา require หนึ่งแสนเหรียญนะคะ ก็ต้องเช็คดูก่อนถ้าไม่ครอบคลุมสามารถไปสมัครเพิ่มได้หรือซื้อประกันเพิ่มได้ที่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ทุกคนคงได้ดูวิธีการกลับจากอเมริกาแล้วเข้าไทย แล้วก็ต้องทำยังไงบ้างเป็นขั้นเป็นตอนแบบสุดๆแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปเปิดห้องที่รับกักตัว สอง อาทิตย์กันค่ะ บอกเลยว่าห้องเนี่ยปังมากปังแบบไม่ไหวสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รับด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปละค่ะ บ๊ายบาย